หวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคย วันนี้ว่าจะไม่อัปเดตแล้วนะทุกคน ว่าจะปล่อยไปซะละ วันนี้อัปเดตหน่อยละกันนะสำหรับเกม Ocean Shooter นะ หลายๆคนคงสงสัยนะทุกคนหลายๆคนคงงงแหละเฮ้ยทำไมมันหายไปไหนเนี่ยนะทุกคนหลังจากที่เราเล่นไปประมาณ สองสาม วันที่แล้วทุกคนมันเด้งออกแล้วทุกคนแล้วก็ไม่มีในโทรศัพท์เลย ช่วงแรกนะทุกคนก่อนที่จะปิดตัวก็ทางแอปนะทุกคนหรือทางโทรศัพท์ของเรานะก็จะมีการ เด้งบอกว่ามีไวรัสหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะทุกคนหลังจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนประมาณหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นนะทุกคนก็เด้งออกจากโทรศัพท์เราเฉยเลยทุกคนโอ้โห งงเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียวอะทุกคน เออนะผมก็สงสัยหลังจากนั้นผมก็ลองไปค้นหาดูนะทุกคนสรุปว่าเกมนี้บินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนลองทั้ง Facebook นะทุกคนแล้วก็ทาง Google นะทุกคนแล้วก็ Play Store นะแล้วลองค้นหาดูแล้วนะทุกคนไม่เจอนะทุกคนสรุปแล้วเกมนี้บินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราลองค้นหาดูแล้วนะทุกคนลองดาวน์โหลดออกมาแล้วนะทุกคนผ่าน Play Store อย่างไรก็ตามนะทุกคนเกมนี้ก็หาไม่เจอทุกคนหาไม่เจอนะเดี๋ยวลองดูที่ Play Store สังเกตดูนะทุกคนไม่ค้นพบแล้วนะทุกคนปกติแล้วจะมีลิงก์โผล่ขึ้นมาใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่มีแล้วนะทุกคนหายไปนะทุกคนสรุปแล้วเกมนี้บินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนถ้ามีข่าวสารอะไรเดี๋ยวจะมาแจ้งให้เพื่อนรับชมอีกละกันนะทุกคนโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ